วันนี้พิเศษล่างอย่างเดียวเด้อพิเศษล่างอย่างเดียวเด้อออกตรงเป๊ะเรื่องวันออกตรงเป๊ะเรื่องวันนี้พิเศษล่างหางเดียวเด้อวันนี้พิเศษล่างหางเดียวเด้อ
ตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเดียว
โคโลเลย
โคโล
แบบงวด38เลย
แมน
ให้ตัวเดียวออกตรงเป๊ะ
ออกตรงเป๊ะเรื่องวันนี้ก็ตรงเป๊ะกัน
หางเดียว
หางเดียว
เอาเข้าไปเบิ่งคลิปอยากรู้ว่าตัวใด
แมน
เนาะ
ตัวเดียวก็รวยได้
เนาะ
ตัวเดียวก็รวยได้ให้ FC กดไลค์กดแชร์เพิ่นนี่เด้อ
ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับพ่อไสวครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
มา
เอา
ช้ามาช้ากว่าทีมงานหน่อยนึงแต่ว่าก็บ่ไกลกันหลายมื้อหรอกเพราะว่ามื้อนั้นทีมงานเพิ่นมาบ่ได้มานำเพิ่นติดธุระก็เลยมาที่หลังหมู่มาหลังทีมงานเนาะหลายๆช่องก็อาจจะออกไปแล้วตัวเลขของพ่อไสวงวดวันที่16กุมภาพันธ์2568นะครับมาตามพ่อไสวให้คือเก่างวดที่แล้วมันเขาหนึ่งเนาะ
หนึ่ง สามกับหนึ่ง
เขาเลขวิ่งเนาะ
แมน
เขาหนึ่งข้างบนก็เขาเจ็ดดูได้ล่ะ
แมนวิ่งเก็ตตัวเดียว
ครับ วิ่งเจ็ดกับเขาอยู่ข้างบน
แมนถูกต้อง
ให้อีหยังก็807ไปติ
ให้807
807เอาคือบ่ว่า007วันนี้พี่น้องจะได้ถือโต๊ดเนาะ
โอ้ยยังว่าเราเสียดายเลยนะ
เอาบ่เป็นหยังไกลเข้ามาแล้ว
ใกล้ใกล้ใกล้เทียบแล้วตัวเดียวก็รวยได้
ตัวเดียวก็รวยได้ถ้ามันถือ
แมนแต่มัน
บ่ถือกันแล้วไปบ่ได้ลงทุนหลาย
ลงทุนหลายให้พิจารณาเอาเนาะ
ครับก็แล้วแต่พี่น้องเนาะ
สูตรมีเท่านี้ไปดากไปไสก็บ่ได้มีแต่หยุดยุติไปก็บ่ไปบ่อยู่ไปบ่ได้
มันเฮ็ดได้จังใดก็ให้พี่น้องเบิ่งตามนั้นแล้วเนาะ
แมนมันไปบ่ได้แม่
ถ้ามักก็จังค่อยเอาเนาะ
แมน
ถ้าบ่มักเบิ่งแล้วก็ซื่อๆเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางก็เบิ่งไว้
แมนเป็นอะไร ให้เม็ดเดียว
ครับมักชอบจังค่อยเอา
เม็ดเดียวก็รวยได้
ผิดถูกอย่าว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ
มันก็มีผิดมีถูก
มีแนวทางก็แบ่งปันกันไปถ้ามักชอบก็จังค่อยเอาแต่ว่าเลขวิ่งมักหม่องที่ว่ามันบ่หลายตัวนี่แหละจับคู่ก็บ่หลายตัวของพ่อไสวนี่เท่าที่ถ่ายทำมานี่บ่มีหลายตัวนะครับบ่มีหลายตัวเอาบอกเลยครับงวดวันที่16กุมภาพันธ์2568นี่คำนวณได้จักสูตรกับคำนวณจักสูตร
มันเนี่ยหลายสูตรอยู่12สูตรหมดละ
12สูตรคือเก่า
แม่นแต่สูตรล่างนี่ได้ตัวเดียว
เทียบ อ๋อสูตรล่างได้ตัวเดียวนะเลขพิเศษอีกแล้วนี่
แม่นเท่ากับซับเท่ากับซับมันก็38แล้วมันสิคือ38บ่
ครับอ่ะเดี๋ยวพี่น้องสิถาโดน
แต่มันคือ 38อ่ะโอ้เฮตังเลยล่ะ
FC F ครับ FC เขียนไปพร้อมๆกันเด้อเดี๋ยวสิถามพ่อไสวไปเทียละอย่างเนาะ
ครับผม
ของพ่อไสวจะแยกส่วนมากจะแยกบุญลางมาให้ งวดนี้บนมีวิ่งตัวไหนแน่ครับ
0 กับ 5ครับผม
มี0กับ 5เอา5กับ0
แม่น เด่นไปที่5เนาะ
ตัวเด่น5เดี๋ยวพี่น้องเขียนไปพร้อมกันเด้อเพราะว่าถ่ายแอดมินนี่อาจจะรอจักหน่อยนึงเพราะว่าเขียนตัวบรรจง เขียนแล้วครับตัวนี้ วิ่งบน เด่น5แต่ว่ากับมี0น้ำตัวหนึ่งเนาะตัววิ่ง
ลอง 0
ครับ แล้วก็ อ่ะ
ให้เม็ดเดียว
เม็ดเดียว3ตัว
385
385พี่น้องเขียนพร้อมๆกันเด้อ
ไป
385
385ตัวเดียว
หางเดียวเลยบอกครับนี่
หางเดียวเท่านี้
3ตัวหางเดียวบน
แม่ แม่ แล้วก็0นี่มี03ถ้าบ่มัก03
ตัววิ่ง
07ก็ได้ ถ้ามักอะแต่ว่าบ่ได้เอาลงเด้อพี่น้องบ่ได้ลงตัวเนี้ย
07บ่ให้เขียนเนาะ
บ่ได้เขียนเอา
แต่ว่าถ้าผู้ใดมัก0นี่เอา03
เท่านี้ 03กับ07
03กับ07 เอาผมที่เขียนแต่ 03แต่07นี่ให้พี่น้อง
แม่น แม่น พิจารณาเอา
พิจารณาเอาเนาะ
บ่ต้องกลับ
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 <laughs> บ่ต้องกลับอีกแล้วครับ 03
เพราะว่ามันอยู่หลัก10เนาะ0890เนี่ยอยู่หลัก10บ่3ตัวนี่มีแน่นอน เอาประกอบได้เลย ผู้ใดหาได้ผู้อื่นมาสินะเอาประกอบเอา
มีเก้านำบ่ครับ
แม่นไม่089
089
แม่นถูกต้องอยู่หลัก10อย่างเดียว
อยู่หลัก10อันนี้ผมไม่ได้เขียนเด้
อันนี้ไม่เขียน
อ๋
ที่ว่าเอาบอกให้ฟัง
อบอกให้พี่น้องฟังเอา
มันจะเป็นมูล
เดี๋ยวสรุปว่า089นี่3ตัวตามที่พ่อไสวเคยให้นี่บ่เขียนเนาะ
แมน แมน
แต่ว่าให้พี่น้อง ยึด089นี่เป็นหลั
หลักสิบไว้
ก10บนเนาะ
แมนถูกต้อง
ครับหลัก10บนแต่ว่าจับ
ซื้อยังก็คอยมี38มี890
ครับ
ถึงว่าใส่กระทาง
เอาบัตรตัววิ่งคือเป็น5ครับบัดนี้
วิ่งหาเดี๋ยวครูประกบเลย
เอาถ่ากระสั้นพี่น้องมักเก้าหางที่ก็ได้
ครูประกบไหม เนี่ยแม่นเข้าหกก็ได้
8หางที่ก็ได้
จะได้แปดได้ หกแต่ว่าหกกับผมก็ไม่ได้ลง
6 ก็บ่เอา
ผม ตัดออกตามจริงมันมี3ตัว
ตัดออก โอ้ย่านมันหลาย
560
เอา
บัดนี้ก็ขันเป็นหลายตัวมันก็
ครับ
FC ฟังเอาฟังเอา
ครับเอาเดี๋ยวผมเขียนจังซี่ผมเขียน3ตัวหางเดียว2ตัวหางเดียว
แมน
แต่ว่า0นี่ พ่อไสวให้เขียน03เนาะ
แมน
แต่ถ้ามัก0ก็คือ07
07ตัวหนึ่ง
01หรือว่าจะ
บ่01บ่ต้อง
บ่เอาดิ
บ่
เอาสรุปว่าผมเขียน03 2ตัวบนนะครับแล้วก็3ตัวบนนี่385เขียนเรียบร้อย
แมน แมน วันนี้ที่เราเรียนประจำวันก็เนาะ
ฮะ
ประจำวันวันจะบอกกันเลยเนี่ย
ประจำวันเป็นยังไงครับ
ประจำวันอาทิตย์อ่ะ4 กับ
อ๋อ
1เด้อแต่บ่ได้เขียนที่บอกไว้ก่อน
โอ้เว่าเรื่องไอ้
ประจำวัน
ประจำวัน
บ่หัน3กับ7
ครับ
โอ้บ่หัน1กับ7ไหม
เดี๋ยว
บ่หัน1กับ7
เอา
วันนี้1กับ4
ครับ
แต่ว่าพี่น้องบางหนึ่งบ่ บางหนึ่งผมไม่ได้ลงดิ
ผมไม่ได้เขียนแล้วว่าเอาซ้ำนี่ผมเขียนซ้ำนี่
บ่ได้ลงอะนะ
ครับ อ๋อ
ถ้าบางหนึ่งอะคือเอา890ไปใส่นี่นะ
โอ้ครับ
อยู่ละ10นะ81นี่ก็ได้
เอา
บอกเป่าไปซื้อแต่ว่ามัน
เว้าให้ฟังเว้าให้ฟัง
บอกฟังมันเป็นตามสูตรเนาะ
ครับ
วันนี้ประจำวันก็มีจังสั้น
ครับ
มี1กับ 4จำไว้1กับ4มีแน่นอน
ครับ เอากระสั้นก็เอา1กับ4นี่มาประกบกับอันนี้รถเป็นหยังเนาะ
แม่นถูกต้องถูกต้องแต่ว่าบ่ได้
มาประกบกับไอ้ อิหยังก็0
890
0 890มาประกบกับอันนี้ก็ได้
แม่น ได้กันบางหนึ่งอ่ะ
เอาอันนี้เว้าไปพี่น้องสิสับสน
บอกไปเนาะบอกไปซื้อหรอก
<laughs> นี่ครับเดี๋ยวพี่น้องสิสับสนเอาที่ว่าพ่อไสวคัดออกมาเน้นๆแล้วนะครับ
บอก แม่นคัดมาแล้ว
จากหลายๆสูตรแล้วนี่บนมีวิ่ง5กับ
แม่น
0จับคู่ให้03แล้วก็385 เรียบร้อยบาดนี้มาล่างครับ
แม่นตัวเดียว ล่
ล่าง
างเด่นไปที่4เนาะ
ตัววิ่ง 4 ตัวเดียวเลย
4ตัวเดียว
วงกลมอยู่บ่ตัวเดียวนี่ไหมเอา
เดี๋ยว
วงเลย4ตัวเดียวพี่น้องวิ่ง4จับคู่พิเศษบาดนี้
94ตัวเดียว
94เม็ดเดียว พี่น้อง
บ่ได้ไปใส่มาใส่ตัวเดียวนี่ละ
บ่มีตัวกันตัวหยังอีกบ่เอาซะนี่
บ่ เอาตัวนี้นะกันมักอะ กันมักเก่าเงี้ยจังได๋อะข้าว่านะบ่มีสีดอกบ่ใช่ไหว เอาเก้าทำมาได้
อ๋อ
แม่นบ่
ครับ
มันเป็นเหตุผลของมันมันก็มีในสูตรของมันอยู่หั่นละแต่ว่า
ครับ
บ่ได้ลง
แต่ว่าถ้ามัก4แนวอื่นได้บ่ นอกจาก94นี่
84
84ก็ได้
8 84กับ
เอาผมบ่ได้เขียนเด้ออันนั้น
บ่ได้เขียน
ถามซื่อๆแต่ว่ายืนยันฟันธงเม็ดเดียวคือ 94เอา
แม่น มันถูกมันเข้ากันเบิดนะ
ครับเอามันโดนหรอกพี่น้อง สิรอโดนผมเขียนแล้วเขียนอย่างงามเลยซ่าจักหน่อยพี่น้องถ้าเขียนไปพร้อมกันก็คงจะได้ตัวเลขแล้ว
อ๋อโอเคครับ
แต่ถ้ารอเบิ่งของแอดมินก็นี่ละเบิ่งโดนแหน่จักหน่อยเอาโชว์นะครับถือบ่
โอเคครับ
ที่ผมเขียนน่ะถือบ่ ถืออยู่เด้เนาะ
อยู่ถืออยู่
นี่ครับคือ พ่อไสวบอกมาหลายๆเรื่องหลายๆอย่างเนี่ยในเลขสูตรเนี่ยพี่น้องอาจจะสับสน แต่บ่ต้องไปสนใจปานใดดอกครับนี่ให้สนใจตัวนี้ ตัวที่พ่อไสวคัดออกมาแล้ว
คัดแล้วคัดแล้ว
นี่ครับคือคัดออกมาแล้วบนเป็นบนล่างเป็นล่าง
แม่น
บนวิ่ง5นะครับในวงกลมแดงๆนี่5คือตัววิ่งตัวเด่น แล้วก็มี0ตัวหนึ่งตัวสำรองเนาะ
แม่น
บัดนี้จับคู่นี่2ตัวนี่มี03 3ตัวนี่มี385 385นี่ให้เพิ่นตัดเอาน้ำเนาะ
แม่นเดี๋ยวถ้าเพิ่นสิตัดพิจารณาเอา
ครับ ครับ38 35 85จังซี่เนาะ มันก็ตัดออกมาก็น่าจะได้แค่นั้น
แม่น
อันนี้บ่แอดบ่ได้เขียนให้เอาเต็มๆเลย385เม็ดเดียวส่วนล่างนะครับ ล่างวิ่ง 4 ตัวเดียวเด้อพี่น้อง ล่างวิ่ง 4 ตัวเดียว จับคู่นี่แหละเลขพิเศษมาอีกแล้วครับพี่น้อง งวด 38 จังซี่เนาะ
แม่นตัวเดียว
เม็ดเดียว 38 อัน
งวดนี้ขอให้เข้าว่า
งวดนี้ขอให้เข้าอีกเนาะ
ขอให้เข้าว่ามัน
ถือว่าเป็นเลขพิเศษของแท้เด้อพี่น้อง
ถือว่าของแท้เนี่ย
ครับ
แต่ว่าสิเป็นแบบไหนเนาะ
ก็จักสิเข้าบ่เข้าก็บ่ฮู้
บ่ฮู้อัน
แต่ว่าผู้เฮ็ดให้ก็อยากให้เข้าเนาะ
แม่นให้เข้า
ขอให้เข้า อยากให้ FC ได้นะครับ
ประจำวันก็ 1 กับ 4
ครับ อันนั้น
อันนี้เว้าสู่ฟัง
ไปเทียบเอา
ไปเทียบเอา
ลองไปพิจารณาเบิ่งอีก
ตัด 1 ออกแล้วเอาเหลือ 4
ครับ
เอา 4 เอาแล้วครับผม
เอา พอแล้วครับ
ไปตามนั้นละ
เบิ่งโดนแล้ว เดี๋ยวลางคนนั่นไปถ่ายลางหม่องเนาะ กล้องมันหลายแหม ทีมงานไปเป็น 10 กว่าคนนี่ บัดนี้ก็อ้อมถ่ายอยู่ผู้เดียวนี่ ผมเพิ่นยืนอยู่ขากบัดเนี่ย ผู้โชว์ก็โชว์แต่ทางหน้า <laughs> ตัวเพิ่นสิหมุนมา น้อยเดียวนึงก็บ่ถ่าเบิ่งนี่ ไปถ่ายให้ใครดู เพิ่นว่า ผู้คอมเมนต์เข้ามาเนาะ โอ้ เจ้าเบิ่งบ่จบคลิปเนาะซั่นดอก ถ้าเจ้าเบิ่งจบคลิปน่ะ ผู้โชว์ตัวเลขน่ะเพิ่นหมุนให้เบิ่งครบอยู่แล้ว มันก็ต้องรอจักหน่อยนะครับ ลางคนเบิ่งไปเห็นแต่ลายข้างแน่ก็ว่า โอ้ ถ่ายให้ใครดู เพิ่นว่า อยากให้เจ้ามาถ่ายนำเด้ ยามทีมงานไปได้หลายน่ะพี่น้องเอ้ย หม่องตั้งกล้องก็สิบ่มีพอสบาย นี่ละ บางเทื่อ FC น่ะเพิ่นบ่เข้าใจ ถ่ายเป็นไหม ทำคลิปมาจะแก่ตายอยู่แล้ว เพิ่นว่า โอ้ย
ผู้ว่า
อยากให้เจ้ามาเบิ่งสถานการณ์ตอนเขาถ่ายนะครับ แล้วลางเทื่อคนไปหลาย แอดมินไปหลายเนาะ หลายๆ ช่อง
แม่น
ไปผู้นั้นเว้าแน่ ผู้นี้เว้าแน่ เงียบๆ กันหน่อย พูดอะไรเยอะแยะ พูดอะไรมากมาย เพิ่นว่าเนาะ โอ้ย มันสิไปห้ามเพิ่นได้หรือเนาะ <laughs> ก็ต่างคนต่างมาถ่ายเนาะ
คนมันส่วนหลายเนาะ
ถ้ามาจั่งซี้บ่เป็นหยัง เว้าอยู่สองคนนี่บ่เป็นหยัง ถ่ายตรงปานใดก็ได้ แต่ว่าถ้าไปถ่ายหลายๆ เนาะ อันนี้เว้าต่างบอก FC ที่คอมเมนต์เข้ามาเนาะ ท่านผู้ชมที่คอมเมนต์เข้ามาเนาะครับ ลางเทื่อการถ่ายทำก็จั่งใดก็ให้พี่น้องเบิ่งเห็นตัวเลขกันได้ล่ะ แต่ลางคนเพิ่นใจฮ้อน เพิ่นบ่ทันได้หันมาทางกล้องผมนี่
ใจฮ้อน
ถ่ายให้ใครดู เพิ่นว่า โอ้ย
พวกเขาติดตามเจ้า
ครับ นั่นละ นั่นละครับ บ่เป็นหยังเนาะครับ ถ้าอยากเบิ่งตัวเลขก็เบิ่งให้จบนะครับ ตั้งใจเบิ่งจักหน่อย บ่แม่นว่าเบิ่งสิเบิ่งเอาแต่ตัวเลขกัน ผู้ถ่ายนี่ใช้เวลาถ่ายทำ ทั่วสิไปตัดต่อ ทั่วสิไปเฮ็ดคลิปออกมาให้พี่น้องเบิ่งได้นี่
แม่น
ใช้เวลาโดนพอสมควรนะครับ อันพี่น้องเบิ่งแล้วเปิดไปบ่เห็นตัวเลขก็ว่า โอ้ยเนาะ ผู้เข้าใจเพิ่นก็เข้าใจอยู่ดอกว่า อยากจ่มแหน่จักหน่อยมื้อนี้ เอา
บ่เป็นหยัง
เอา ก็สุดท้ายก็ล่ำลากันไป พ่อไสวบ่มีโค้งสุดท้าย บ่มีหยังอีกบ่ครับ
บ่มีทั้งนั้นแล้ว
มีส่ำนี้จบเลยเนาะครับเนาะ
แม่น
มื้อนี้มาผู้เดียวครับพี่น้อง ถ่ายได้เต็มที่ ถ้ามาหลายคนนี่กล้องก็สิหลาย คือจั่งเว้าให้ฟังนั่นล่ะ กับผู้ได้ถ่ายลายข้างแหน่ ผู้ได้ถ่ายหน้าแหน่เนาะ ครับ ก็ขอบคุณพ่อไสวครับที่ให้แนวทางเนาะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ